เรียนนั่นคือของหยาบไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เหลือไม่เหมือนกับเรียนทั้งจิตนะลูกนะเรียนทั้งจิตนี่เป็นของละเอียดมันรู้เฉพาะของใครของมันนะว่าขาดก็คือขาดภพชาติขาดก็คือก็คือทราบว่าภพชาติขาด ใช่ไหมล่ะภพชาติเหลือก็คือทราบว่าภพชาติเหลือผู้ที่หวังที่เรียนแพทย์คณะนี้เพื่อทำลายเชื้อโรคคือเชื้อโรคตัวภพตัวชาตินี่ เรียนแขนงเดียวนี่ ก็จะเห็นตัวนั้นจุดเดียวกันมันมันได้ลูกนั่นเป็นสันทิฏฐิโก ถ้ามีผู้เจตนาอย่างนี้ ยกเว้นผู้มีเจตนามักใหญ่ไปสูงไปไม่ถึงก็คิดว่าตัวนี้ใช่ตัวนี้หมอพวกนี้เรียนไม่จบก็เหมือนกับทางโลกเลยนะคำเจ้าพอไปได้ พอภาวนาไปภาวนาไปไปติดสมาธิไปติดฌานติดฌานก็คิดว่าตัวนี้ใช่ ก็หวังมรรคผลปณิพพานเหมือนกันแต่ไอ้หมอคนหนึ่งเขาจบแล้วนะ จบคณะหมอคณะแพทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาทำลายเชื้อโรคตัวภพตัวชาติเรียบร้อยปั๊บ เขาอยู่ที่จุดนั้นแล้วแต่อันนี้หมอนี่เดินไปหมอว่ามันไม่มีประโยชน์อะ มันต้องทำอย่างนี้จึงจะมีประโยชน์มันก็เลยเถียงกัน นั้นนักภาวนาก็เถียงกันเพราะผู้ที่ยังไม่ถึงผู้ที่ถึงแล้วก็ไม่เถียงใครอยู่ตรงโน้นนะ หมอเนี่ยมันเป็นของหยาบตอนเนี้ย เพราะเชื้อโรคตัวนั้นมันสัมผัสไม่ได้ ผู้ที่เป็นเท่านั้นที่จะรู้ว่าเป็นโรคอะไร และผู้ที่หายแล้วเท่านั้นที่ที่ทราบว่าหายหมอเป็นเพียงผู้สันนิษฐานนะคำเจ้าลูกเข้าใจไหม ผู้ที่ทดลองก็คือผู้ที่เป็นโรคอ่ะ เนี่ยหมอก็เพียงว่าเป็นยังไง เออเจ็บหัวปวดท้องอะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้แหละก็เพียงสันนิษฐานโรคไปก็เขียนไว้นี่เป็นอย่างนี้เอาชั่วโมงนี้เป็นอย่างนี้วันนี้เป็นอย่างนี้ก็แค่นั้นเองอ่ะ ผู้ที่ติดเชื้อเท่านั้นที่ทราบว่า ตัวเองเป็นอะไรและผู้ติดเชื้อเท่านั้นไอ้ผู้ที่หายจากการติดเชื้อเท่านั้นที่ทราบว่ามันเป็นอะไรอ่ะ นั่นแหละพ่อพูดถึง เชื้อโรคทางโลกและเชื้อโรคทางธรรม อีลูกถามเนี่ย ก็เหมือนผู้ที่ ยังไม่สิ้นภพสิ้นชาติก็ทราบว่าสิ้นเออก็ทราบว่ายังไม่สิ้นผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติแล้วก็ทราบว่าสิ้นนั่น ตัวนั้นมันจะเป็นของไขมันสันที่ที่กูโกรู้เองเองหมอไม่ได้เป็นไข้นี่คำแก้วลูกเข้าใจไหมตอนนี้น่ะ หมอไม่ได้เป็นไข้นะลูกนะ <laughs> แต่พระพุทธเจ้าเป็นไข้มาก่อนพระพุทธเจ้ารักษาโรคพระองค์หายแล้วนะลูกนะลูกต้องเข้าใจตอนนี้ด้วย หมอไม่ได้เป็นไข้จึงเถียงกันนี่ ใช่ไหมล่ะคนไข้มันจะเลยจะตายก่อนนะที่นี่คำแก้วเขารู้เข้าใจไหม นี่พระพุทธเจ้าเป็นโรคมาก่อนเชื้อโรคตัวนี้มันกิน จิตกินใจของพระตถาคตเจ้ามาก่อน พระตถาคตเจ้าทำลายเชื้อโรคเสร็จจะเรียบร้อยด้วยวัคซีนตัวนี้ เนี่ยที่พ่อเคยเทศพ่อเคยเทศเนี่ย ถ้าจะไม่เบรกเคยเทศถึงเรื่องว่าวัคซีนใจหรืออะไรนี่นะ แต่ละเทศแต่ละการนี่พ่อไม่ได้จำนะลูกนะมันออกมายังไงพ่อก็ไปอย่างนั้นนะ ทีนี้เวลาที่พระพุทธเจ้าทำลายมันสิ้นปั๊บ มีวัคซีนป้องกันเสร็จเรียบร้อยปั๊บ จึงเอาตัวนี้มาเลยเอาตัวที่ตัวเองเป็นโรคมาก่อนและหายจากเชื้อโรคตัวนี้มาก่อนมาสอนสัตว์โลก แล้วหาหายาที่พระพุทธเจ้าได้เพียรพยายามที่จะลองทดสอบยามาก่อนดูที่ทดสอบเท่าไหร่ กั้นลมลองดูยาตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ เอาฟันกัดกันเนี่ยจนหูลมมันไม่ออกหูมัน จะระเบิดหัวมันจะระเบิดจนสลบ นั่นฟื้นขึ้นมาเครื่องนี้ก็ใช้ไม่ได้ อดพระกยาหารนั่นคือไม่ฉันอะไรเลยแม้แต่น้ำก็ไม่ยอมฉัน จนสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมา ยาสามขนาดนี้ใช้ไม่ได้ลูกเข้าใจไหม นี่นี่พระองค์จะระลึกถึงระลึกไปตั้งแต่เป็นเด็กเอ้ยยาชนิดหนึ่งที่อยู่ต้นว่าต้นนั้นเอยาชนิดนี้เวลาที่ ใช้ยาชนิดนี้ทำไมร่างมันจึงเบาลอยขึ้นมาได้ ร่มไม้ก็ไม่ยอมที่จะเอ็นเอียงไปทางด้านอื่น เป็นร่มเงาอย่างนั้นทั้งทั้งที่ตะวันมันบ่าย พระองค์ระลึกถึงอย่างนั้นเอ๊ะยาตัวนี้อาจจะได้ผลพระองค์ก็เลยใช้ยาตัวนี้นั่นยาก็คือลมอัสสะ เออลมเข้าลมออก กำหนดลมกำหนดลมเข้ากำหนดลมออก กำหนดลมเข้ากำหนดลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ยาตัวนี้อาจจะได้ผล ก็เลยใช้ยาตัวนี้ แต่การที่จะใช้ยาตัวนี้ เนี่ย พระพุทธเจ้าระลึกถึงที่ที่ต้นว่าต้นนั้น ว่าลมเข้าลมออกตัวเนี้ย มันจะใช้เวลานาน หรือไม่ใช้เวลานาน เพราะตรงนั้นพระองค์ยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่ทราบนี่ลูกว่ายานี่ยาตัวเนี้ยมันจะใช้ได้ไหม เออเดินนานไหมที่มันจะทำลายเชื้อโรคตัวนี้ได้ ทีนี้พระองค์ก็ไม่ทราบในขณะที่นั่งอยู่ที่ต้นว่าต้นนั้นยังเป็นเด็กมันก็ยังใช้ใช้เวลาไม่นาน อย่างนี้ เมื่อการใช้เวลาไม่นานร่างก็สามารถที่จะเบาหวิวแล้วก็ลอยขึ้นมาได้ แต่พระองค์ก็เลยใช้เวลาใหม่ ใช้เวลานานโดยตั้งสัตว์นี่ใช้เวลานาน เพื่อต้องการที่จะปรุงยาตัวนี้ ยาลม หายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสตินี่แหละเอาตัวนี้เข้าไป ตั้งสัตว์ว่าเนี่ยแม้ร่างกายจะแตกสลายเลือดจะเหือดแห้งไป กระดูกจะผุพังไป ถ้ายังไม่สิ้นอาสวะเราก็จะไม่ลุกจากที่ ถ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นโพธิญาณเราก็จะไม่ลุกจากที่ ปรุงยาใหญ่ยาหม้อใหญ่ มนุษย์ตามหาบัวเทศนี่ว่าแกงหม้อใหญ่แต่นี้พระพุทธเจ้าใช้ปรุงยาหม้อใหญ่นะคำแก้วเนี่ย กำหนดลมเข้าลมออก จะอยู่อย่างนั้นคือไม่ห่างจากสายตาเลย ไม่ห่างคือตาในและตานอกคำว่าตาในตานอกเออสายตานี่คือตาในและตานอก ตาในก็รู้ตานอกก็รู้ แต่ไม่ได้ลืมตาหลับตา ตานอกก็หมายถึงลมที่หยาบตาในก็หมายถึงลมที่ละเอียด คือตานอกสัมผัสครั้งแรกตาในสัมผัสรู้สุด นี่เรียกว่าตาในตานอกผู้ปฏิบัติจึงจะทราบนะลูกนะถึงไม่มีตำราแต่ว่าผู้ปฏิบัติจะทราบนะ ตำราก็ยังเป็นของหยาบตำราเป็นเพียงหมอเพียงวิพากษ์วิจารณ์เชื้อโรค แม้พระพุทธเจ้า เป็นเจ้าของเชื้อโรคและฆ่าเชื้อโรคได้ แต่เวลาที่เอาหลักคำสอน ของตัวแพทย์ตัวหมอนี่ออกมาเนี่ยพระองค์ก็ยังใช้คำหยาบ คือเป็นของหยาบที่ออกมาใช้เนี่ย คือใช้ตำราที่หยาบไงใช้เป็นคำพูดออกมาที่เป็นคำที่มันมองดูแล้วเป็นรูปเป็นร่างเรียกว่ามันหยาบเอาตัวหยาบตัวนี้มาสอนสัตว์โลก ตอนนี้หมอปัจจุบันที่เป็นทางโลกเนี่ย ไม่มีความละเอียดตัวนั้นเนี่ยผู้ที่ละเอียดก็คือผู้ที่ติดเชื้อ หมอเพียงแต่รู้อาการถามอาการว่าเป็นยังไงปวดหัวตัวร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ว่านี่หมอเพียงแต่รู้อาการเพราะตัวเองไม่ได้รู้ความเป็นจริงว่าเวลาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าไปมันมีเป็นแบบไหน เนี่ยและหมอก็ไม่ทราบว่า เวลาที่มันกระจายไปสู่คนไปสู่แบบไหนก็เพียงแต่ว่ามันจะต้องติดที่น้ำลาย เวลาที่อยู่ใกล้กันนี่พูดกันจับถูกันเอ้ยมันจะถูกที่น้ำลายบ้างถูกที่เหงื่อที่อะไรบ้าง ก็เลยหาวิธีการกั้นตัวนั้นนะ แต่ความเป็นจริงยังไงมันก็ไม่มีใครทราบอีกนะคำแก้วนะ นี่ก็เลยหมอก็เลยเถียงกันเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาไม่มีที่สิ้นสุดจนว่าเข้าไปห้ามกันนั่นนะ นี่หมอหนึ่งก็ประนามกันเลยนะครับแก้วประนามกันเลยหมอนี่ก็ว่ามันไม่มีประโยชน์อ้าวแล้วมันไม่มีประโยชน์แล้วทำทำไม ใช่ไหมล่ะพอตัวเราก็ยังฉีดพ่นกันอยู่หมอหนึ่งว่ามันก็เลยเถียงกันได้นี่นะ นี่แหละคำแก้วเนี่ยเราจะเชื่อเลยก็ไม่ได้เพราะหมอไม่ใช่ผู้ไม่ใช่คนไข้ ถึงก็จะเรียนมา เห็นหลวงตาเทศว่าผู้ที่เรียนมาเราสมควรที่จะเชื่อหมอเพราะหมอเขาเรียนมาเราไม่ได้เรียนใช่แต่ในบางครั้งนะ คุณจะไปเชื่อเลยเหรือ นี่แหละ คุณจะไปเชื่อเลยได้ยังไงว่าหมอนั้น เป็นหมอที่เก่ง ถึงจะเรียนมาอีกคนหนึ่งเรียนปหนึ่งอีกคนหนึ่งเรียนปสี่อีกคนหนึ่งเรียนมอีกคนหนึ่ง เรียนขั้นด็อกเตอร์ เราจะบอกไม่ได้เลยก็นักเรียนเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะนี่เราตีแผ่มาเราก็ยกไว้นะก็นะก็หม่อมนะพ่อแม่กูนี่เราไม่ได้ประมาทนะก็คือพ่อแม่กูยกประเด็นขึ้นนี่แต่เรานี่ก็ไม่เหมือนหมู่ไงเราก็จะ ปั๊บตัวนั้นเราก็พิจารณาของเราปั๊บ ตัวนี้จุดนี้ตัวนี้จุดนี้เพียงพ่อแม่แม่กูยกประเด็นให้เราเราก็ปั๊บเลย เราบอกว่าอ๋อถ้าเกิดว่า นักเรียนเหมือนกันหมอก็เป็นนักเรียนเหมือนกันหมอคนนี้ เออเรียนเป็นเพียงปหนึ่งล่ะจบแค่ปหนึ่ง ก็เรียนหนังสือเหมือนกันใช่ไหมล่ะอีกคนนี้ก็จบปสี่ก็เรียนหนังสือเหมือนกันอีกคนนี้ก็จบปหกเอออีกคนนั้นก็ไปปริญญาก็ว่ากันไปนั่น นี่ก็คือเรียน เป็นหมอเป็นนักเรียนก็ต้องเช็คเช่นเดียวกันอีกคนหนึ่งเรียนนี้หมอเรียนแค่นี้ ทางธรรมก็เหมือนกันแก้ว อีกคนหนึ่งเรียนแค่นี้ รู้แค่นี้ รู้แค่ไหนรู้แค่ว่าพุทธศาสนา อีกคนหนึ่งรู้แจ้งว่าพระพุทธศาสนาสอนแบบไหน อีกคนหนึ่งรู้แจ้งด้วยปฏิบัติตามด้วยแต่ยังไม่แจ้งในการปฏิบัติตาม อีกคนหนึ่งรู้แจ้งด้วยปฏิบัติตามด้วยแจ้งด้วยในมรรคในผลด้วย มันก็คนละอย่างนะลูกเนี่ย นั่นแหละมันก็ต้องไปอย่างนั้นลูกไม่ใช่ว่าเราจะเอาอยู่จุดเดียว เราฟังเทศน์หลวงตานี่เราฟังนี่ปั๊บเลยนะเรานี่ฟังปั๊บองค์ท่านพูดอย่างนี้ เราเป็นคนไข้เราต้องเชื่อหมอหมอพูดเราต้องเชื่อหมด เราไปค้านหมอไม่ได้เพราะหมอเขาเรียนมา ใช่ ถ้าหมอผู้นั้นคือพระพุทธเจ้า เป็นหมอผู้ที่ละเอียดด้วยและเป็นผู้ที่หยาบด้วย ไปโน่นพ่อในคำเจ้า พ่อก็เลยเคารพหลวงตามหาบัวนั่นแหละก็เพราะว่าการเทศน์ขององค์ท่านเป็นจุดประเด็นให้เรามีปัญญาแต่ละบทแต่ละบาทที่องค์ท่านเทศน์องค์ท่านเทศน์ไว้เป็นจุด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 พอเราฟังปั๊บคือเราเคารพเนี่ยคำเจ้าพอเคารพปั๊บเคารพปั๊บมันเป็นปัญญาของพ่อกระเซ็นไปเลย หลวงตาพูดแค่นี้ปั๊บเราตอบไปโน่นเลยเราอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่ลูกนั่น เนี่ยแหละใช่ถ้าหมอผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้า พระเจ้าเรียนจบทั้งหยาบและละเอียด เรียนจบทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ แต่หมอที่อยู่ตาม ประเภทแห่งผู้มีกิเลส เหมือนที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้ บางคนก็มีสติกำลังปัญญาแค่นี้เหมือนปหนึ่งอ่ะบางคนก็มีสติสติกำลัง กำลังปัญญาเท่ากับปสี่อ่ะ บางคนก็มีสติกำลังปัญญาเท่ากับปไอ้มหกนั่นน่ะไอ้ปหกเนี่ยบางคนก็ม สี่มห้ามก็ว่ากันไปบางคนก็มีปัญญาถึงขั้นด็อกเตอร์ นี่มันจะแยกกันอย่างนี้ไงลูกเนี่ยเรียนมาเหมือนกันแต่สติกำลังปัญญาของทางโลกแบบนี้ พระเหมือนกันนั่น แม้นเรียนจบหลักสูตรเป็นด็อกเตอร์แต่สติกำลังปัญญาแตกต่างกัน ดูเข้าใจไหมเป็นพระอรหันต์เหมือนกันอ้าวยกไว้เลยเนี่ยขั้นด็อกเตอร์เหมือนกันแต่ว่าสติกำลังปัญญาก็แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน โมคคัลลาอย่างสารีบุตรอย่าง อนุสาเถระอย่างสีวลีอย่างลูกลองคิดดูนี่ และจิตพระสารีบุตรที่ว่าอิ่ม วันแรกที่วันบรรลุธรรมและอิ่มวันสุดท้ายที่วันตายพูดง่ายๆหรือวันเข้าสู่พระนิพพาน ดูที่ลูกกันพระอรหันต์ก็เหมือนกันคือเรียนจบหลักสูตรเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแล้วลูกจะได้ลูกจะไม่ค้านเขาเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละคำหลวงตาที่ที่เทศที่เทศไว้เพียงนิดหนึ่งพ่อแตกไปหมดเลยนะ เออเราเนี่ยเราเป็นคนไข้เนี่ย เวลาหมอเนี่ย มาพูดว่าเราเป็นโรคนี้เราต้องเชื่อหมอทั้งหมดนะเพราะเราไม่ได้เรียนมาหมอก็เป็นผู้เรียนมาใช่ ถูกต้องเหมือนหลวงตาเทศพูดจริง แต่ว่าหมอก็ต้องมีหลายประเภทนั่นลูกเข้าใจไหมลูกตัวนี้หมอต้องมีหลายประเภทสติกำลังปัญญาของหมอก็ต้องแตกต่างกันแม้นเรียนจบหลักสูตรเดียวกันก็ตาม พระพุทธเจ้า เท่านั้นที่ ไม่มีใครเทียบได้อะ สงสาวกก็ไม่เหมือนกันอีกอะที่พ่อพูดในฟังเมื่อกี้เรียนจบหลักสูตรเหมือนกันลูกด็อกเตอร์เหมือนกันเป็นพระอรหันต์จิตอรหันต์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันราวฟ้ากับดินด้วยสติกำลังด้วยปัญญา เป็นเหมือนกันไหมทางโลกเหมือนกันทางธรรมเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันยกเว้นพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว นั่น ลูกต้องเข้าใจด้วยจะเชื่อเขาเลยหมดก็ไม่ได้ จะค้านก็เลยหมดก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องลองลองลองดูว่าขันธ์ของเราเป็นยังไงสัมผัสสัมพันธ์ลองดูว่าเป็นยังไงทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ภาคปริยัติคือคำพูดและภาคปฏิบัติคือเราลองทำดู หมอว่าตัวนี้มันหายมันหายไหม ลองเชื่อหมอลองดู ลูกต้องเข้าใจได้ว่าหมอบางคนก็รักษาหายหมอบางคนก็รักษาไม่หายคนไข้ตายก็มี เนี่ยลูกจะเชื่อหมอเลยเหรอ จำแก้วต้องฉลาดนะลูกนะ ต้องวางกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีไม่เชื่อเลยก็ไม่ค้านลองดู พออยู่พอถูพอไถพอไปพอมาได้เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ก็ถูก็ไถไป ไม่สมควรที่จะใช้ยาก็ไม่สมก็ไม่ต้องใช้ มันไม่ไหวจริงๆค่อยใช้ ไม่ใช่ว่าเป็นบ้า ใช้แต่พุทธผืออะไรก็กินไปหมดอะไรก็กินไปหมด นั่นแหละก็เรียกว่าผู้นี้ไม่มีปัญญา กลัวเกินเหตุ หรือว่าอยากเกินเหตุ ทั้งอยากหายหรือทั้งกลัวว่าตัวเองจะตาย หรือกลัวเกินเหตุและอยากเกินเหตุไม่รวมลงที่ความพอดีว่ายังไงก็ต้องตาย ทำยังไงมันก็ไม่หาย แต่มันทุเลาเบาบางไปแค่นั้นทำอะไรมันจะทุเลาเบาบางไปได้นั่นแหละพ่อจึงมีปัญญาคำแก้ว ไม่ใช่ว่าพ่อฟังเทศของพ่อแม่ครูที่เป็นพระอริยบุคคล ต่างๆนี่พ่อจะฟังแล้วพ่อจะ ปุ๊บเชื่อไปหมด ไม่ได้นะลูกนะไม่งั้นการเทศกันหนึ่งหลวงปู่สิมพุทธาจาโรเนี่ยเทศถึงหลวงปู่ สิงห์ขันตยโม ไอ้สิงห์มันเป็นบ้า เห็นไหมล่ะไอ้สิงห์มันบ้า มันปรารถนาโพธิญาณตอนแก่ มันภาวนาแล้วมันบ้าไอ้สิงห์มันบ้าทั้งที่หลวงปู่สิงห์พุทธาจาโร เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิงห์ขันตยโม แล้วหลวงปู่สิงห์เทศเรื่องนี้ทำไม เวลาที่เราลึกไปลึกไปเอ้า ช่วงหนึ่ง สมัยที่หลวงปู่สิมพุทธจโร ไปทำจิตภาวนาในป่าในเขารูปเดียวเกิดอาพาธหนักเป็นมาลาเรียขึ้นสมอง แต่ว่าจิตที่มันดิ่งเพื่อหวังมรรคผลปณิพานมันมันยังมีอยู่ เวลาที่มาบิณฑบาตช่วงเช้า ก็จะสอนญาติโยม สำเร็จหรือยังสำเร็จหรือยัง ถ้าเขาบอกว่าสำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับท่านก็ไม่พูดแต่บางคนว่าผมยังไม่สำเร็จครับไม่ไปไหนเลยยืนเทศตลอดมันต้องเอาอย่างนี้มันต้องเอาอย่างนี้คือมาลาเรียขึ้นสมอง งั้นกันนั้น ระยะหลังๆมาที่หลวงปู่สิมจะเข้าสู่พระนิพพาน หลวงปู่สิมเทศพระอาจารย์จรัญวัดถ้ำเง่าเป็นผู้บันทึกเสียง ตัวนี้เก็บไว้อยู่ที่ถ้ำเงา แต่ว่าการนี้ได้เอาออกไปให้โลกให้สงสารได้ฟังหรือเปล่าพ่อก็ไม่ทราบมา ไอ้สิงมันโง่เออไอ้สิงมันโง่มันปรารถนาเป็นโพธิญาณตอนแก่มันโง่ หลวงปู่สิงห์พุทธจาโรพูดพูดได้ยังไงเพราะทั้งที่ลูกศิษย์ลูกศิษย์เอ้ยหลวงปู่สิงห์พุทธจาโรเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิงห์ขันตยโม แล้วเป็น ไอ้ผู้ที่หลวงปู่สิงห์พุทธจาโรเคารพมาก และหลวงปู่สิงห์พุทธาจาโรนี่เทศยังไง คำแก้วฟังให้มันถึง ถ้ามันไม่ถึง มันก็ไม่สามารถสะกิดใจเราได้นะลูกนะคือทำให้มันถึงใจฟังให้มันถึงใจนะ งั้นเราก็จะเป็นคนโง่ หัดเป็นผู้ฉลาด ใช้ปัญญาลูกนั่นใช้ปัญญาไม่ได้เชื่อเลยแล้วก็ไม่ได้ค้านเลย ทีนี้ผู้ที่เชื่อผู้ที่เชื่อถ้าเกิดว่าหลวงปู่สิงห์พุทธาจาโรเทศขึ้นปั๊บพวกเราเชื่อแหละ เออพอพวกเราเชื่อปั๊บแสดงว่าหลวงปู่สิงห์ขันตยโมนั้น ไม่ใช่อริยบุคคลชั้นใดเลย ใช่ไหมล่ะลูกเนี่ยแม้แต่โสดาบันก็ยังไม่ได้เพราะปรารถนาโพธิญาณนี่โสดาบันก็ยังไม่ได้นี่แยกออกมานะถ้าผู้ที่เชื่อเลย แต่หลวงปู่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดให้หลวงปู่สิงห์ขันตยโมเป็นพระอริยบุคคลผู้เริ่มต้นเป็นศิษย์ผู้เริ่มแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในยี่สิบแปดอรหันต์ พระตุงคามหาเจดีย์ ที่วัดหลวงปู่ลี เออท่านพ่อลีวัดอโศการาม แยกกันออกได้ไหม มันปวดหัวนะคำแก้ว สู้ดีอย่าไปยุ่งกับคนอื่นถ้าจะยุ่งยุ่งกับตัวเองซะลูกกันนะ นั่นก็คือสติกำลังปัญญาของพ่อแม่ครูแต่รูปแต่ละองค์ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือท่านไม่เป็นพระอรหันต์ท่านจะเป็นโสดาสกิทาคาอนาคาให้คะแนนท่านได้ยังไงอ่ะเรายังไม่ถึงไหนอ่ะ นั่น ถ้าจะให้คะแนนให้คะแนนตัวเองที่ว่าเดี๋ยวนี้ความโลภความโกรธความหลงที่เทียมมานะมันหายไปหรือยัง ให้คะแนนตัวนี้ที่อ้าวถ้ามันหายก็ให้คะแนนว่ามันหาย คือความโกรธมันหายไปมันสิ้นไป เออความโลภความโกรธความหลงมันหายไปสิ้นไปก็ให้คะแนนตัวเองว่ามันหายมันสิ้น ถ้ามันยังไม่หายก็ให้คะแนนตัวเองว่ามันยังไม่หายมันไม่สิ้นที่ลูกนี่นะเอาตัวนี้ดีกว่าอย่าไปยุ่ง ถ้าไปยุ่งแหละมันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นบาปกุศลของพวกเราอะ เมื่อท่านพ้นไปแล้ว เราไปบอกว่าองค์ท่านยังไม่พ้นล่ะ เนี่ย ก็ท่านพ้นไปแล้ว พระรูปนี้ยังไม่พ้นเด้อมันก็เป็นกรรมของเราเท่าเก่ากันนะ พอสมมติว่าหลวงปู่สิงห์ขันตยโมองค์ท่านพ้นไปแล้วแต่เราไปไปฟังธรรมของหลวงปู่ เอ่อสิงห์เออหลวงเนี่ยหลวงปู่สิงห์พุทธจโรเนี่ย เราก็บอกว่าหลวงปู่สิงห์ขันตยโมยังไม่พ้นนั่น มันก็เลยทำให้ตัวเองเป็นบาปอกุศลคำแก้ว บาปตัวนี้มันจะต่อภพต่อชาติเป็นการเป็นการตู่เพิ่นตู่พระอรหันต์ เป็นการประมาทและตู่ ในความที่มันไม่เป็นจริงท่านพ้นไปแล้วทำนองนี้ แต่ถ้าท่านยังไม่ไม่พ้นนะสมมติว่าท่านท่านไม่พ้น เราไปบอกท่านอีกว่าพ้นเราก็เป็นกรรมอีกอ่ะ นั้นพระพุทธเจ้าจึงให้รวมมาวกมาที่เรา ให้มาศึกษาความรู้ที่ใจของตัวเองนะคำแก้วไม่งั้นพวกเธอก็จะเป็นกรรมเปล่าๆในการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคำแก้ว นั่นถ้าคนไม่มีปัญญาก็เอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่งอย่างนั้นหลวงปู่ก็เลยไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวงให้ลูกพินิจพิจารณาตัวพ่อนี่จะไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวงฟังธรรมครูบาอาจารย์ไม่เคยว่าเชื่อเลยนะ แม้แต่หลวงตามหาบัวเทศไว้เราก็ไม่ได้เชื่อเลยเราก็ไม่ได้ค้านเลยเราก็ฟัง ถ้าไปเชื่อเลยยังไงเพราะเราไม่รู้ไม่เห็นเหมือนองค์ท่านนั่น เขียนไว้ในชีวประวัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่องค์ท่านเป็นผู้เขียนเพราะว่าได้รับฟังจากหลวงปู่มั่นเทศมาองค์ท่านก็เขียนไว้ปุ๊บ พอเขียนไว้ปุ๊บเราจะเชื่อในประวัติหลวงปู่มั่นได้ยังไงเพราะเราไม่เห็นนั่น อย่างนี้แหละตอนที่หลวงปู่เริ่มหัดภาวนาใหม่ๆก็เพราะว่า ชีวประวัติหลวงปู่มั่นมันจึงเอากันหนักไง โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้จริง มันก็เลิศประเสริฐที่ศาสนาพุทธเนี่ย แต่ถ้ามันไม่เป็นล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงต้องปฏิบัติดูเออปฏิบัติดูซะก่อนต้องให้มันรู้มันเห็นตามที่หลัก คำสอนหรือชีวประวัติหลวงปู่มั่นเนี่ย ถ้ามันรู้มันเห็นตามนี้เราจึงจะเชื่อถ้าไม่รู้ไม่เห็นตามนี้เราไม่เชื่อ เนี่ย ไม่ใช่ว่าค้านหรือไม่ใช่ว่าเชื่อเลยเชื่อเลยเราก็เป็นกลางของเรา นี่แหละผู้มีปัญญาย่อมเป็นอย่างนี้ลูกนั้นไม่ได้เชื่อเลยไม่ได้ค้านเลยฟังหูไว้หู พินิจพิจารณาไตร่ตรองดู ถ้ายังไม่เห็นแจ้งภายนอกและภายในในความสัมผัสของตัวเองอย่าเชื่อโดยประการทั้งปวง นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงยกย่องพระสารีบุตรว่าเลิศว่าประเสริฐ อย่างนั้นการเทศน์หลวงตาบัวนี่ฟังปั๊บเราไม่ได้ไปเชื่อเลยนี่ ฟังองค์ท่านเทศน์ทุกวันนี้ก็ฟังฟังเพื่อ ได้ เอ้ยได้เห็นไอ้หลวงตาเพิ่นใช้ประเด็นที่เทศน์น่ะนะเทศตัวนั้นจุดปั๊บเป็นประเด็นที่เทศปั๊บ คล้ายๆกับว่า ทำให้เรานี่มีปัญญา ประเด็นที่เทศที่มันพ่อพูดเมื่อกี้น่ะ ประเด็นนั้นแหละ ฟังไปฟังไปจับปั๊บเลยนะ ถ้าว่าใช่ แล้วมันทำไมจึงเป็นอย่างนี้ถ้าว่าไม่ใช่แล้วมันทำไมจึงเป็นอย่างนี้ นั่นนะ ที่ว่าก็เหมือนที่องค์ท่านเขียนน่ะ องค์ท่านเขียนประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ว่า หลวงปู่มั่นได้พูดได้เทศน์ให้หลวงตาบัวฟัง ว่าวันที่หลวงปู่มั่นบรรลุธรรม ฟังให้ดีนะลูกนะ พระพุทธเจ้าหลายพระองค์มาแจ้ซองสรรเสริญสาธุการ พวกที่เรียนพระไตรปิฎกค้านเลยเป็นไปไม่ได้มันไม่มีในพระสูตรนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เป็นโพธิญาณ ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มาแซ่ซองสรรเสริญสาธุการนี่ทำนองนี้แหละ นั่น แต่พระพุทธเจ้าแต่ละรูปจะรู้กันโดยอัตโนมัติว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นี่คือประเพณีของพระพุทธเจ้าก็เลยไล่กันไล่เรียงกันมาอย่างนี้นี่คือตำรา ฟังนะลูกนะ แปดหมื่นสี่พันกันก็คือตำรา และถ้าจะยก อีกทางด้านหนึ่ง ก็บอกว่าอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา เชื่อได้ไหม นี่นะลูกไปเถียงกันทำไม หลวงตาเขียนไว้ปุ๊บเพราะว่าหลวงปู่มั่นเล่าอย่างนี้ พอหลวงปู่มั่นเล่าถึงว่ามี การแจ้สองสรรเสริญสาธุการจาก พวกไอ้จากไอ้พระบรมศาสดาจากพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มาแจ้สองสรรเสริญสาธุการ ปั๊บตัวนั้นปั๊บแจ้ซองสาธุการแบบไหน เนี่ย แจ้ซองสาธุการแบบไหนปั๊บ หลวงปู่มั่นเนี่ยสร้างบารมีเป็นโพธิญาณ ไม่ใช่ว่าเวียนว่ายตายเกิดเฉพาะพุทธันดรเดียวแต่ละพุทธันดรแต่ละพุทธันดรในการเวียนว่ายตายเกิดในการสั่งสมอบรมบารมีเพื่อต้องการปรารถนาเป็นโพธิญาณ แต่ว่ามาถึงพุทธกาลนี้สมณโคดมพุทธเจ้าหลวงปู่มั่นพุทธโตตัดสินปัญหา พ่อเบื่อหน่าย ก็เลยลงเอยกัน ในมรรคในผลขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงได้สูงสุด วันที่หลวงปู่มั่น ประหัตประหารภพชาติ ย่อมที่จะมีนิมิตหมายส่งผลถึงการสร้างบารมีขององค์ท่านแต่องค์ท่านไม่ได้พูดหมดแค่นั้นเอง ว่าพระพุทธเจ้า สาธุการแต่ละพุทธันดรที่หลวงปู่มั่นได้สั่งสมอบรมบารมีมา แค่นั้นเองเป็นเพียงนิมิตบอกว่า พระพุทธเจ้าแท้สองสรรเสริญใช่แต่ละพุทธันดรไง แต่ละพุทธันดรแต่ละพุทธันดรที่หลวงปู่มั่นได้เกิด แล้วกราบพระตถาคตเจ้า ปรารถนาโพธิญาณปรารถนาโพธิญาณ นิมิตต่างๆมันจึงไหลรวมกันลงในวันเดียวเสร็จ ผู้ตีไม่แตกเห็นหลวงปู่มั่นพูดปั๊บ ก็จะเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้า มาแจ้ซองสรรเสริญสาธุการจริง หลวงตาเขียนตามคำพูด แม้หลวงตามหาบัวจะทราบแต่หลวงตามหาบัวเขียนตามคำพูด ของหลวงปู่มั่นปริสโต เพราะทำไมจึงเขียนอย่างนั้น รู้ต้องเข้าใจได้ว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่ แปดหมื่นสี่พัน กันนี้เป็นปริศนาธรรม อย่างนั้น หลวงตาบัวเนี่ยเป็นผู้ที่ฉลาดดักแหลมจึงเขียนเป็นปริศนาธรรมขึ้นมาตีออกไหม ผู้ที่เถียงกันแสดงว่าเป็นคนโง่ผู้ที่เชื่อเลยก็แสดงว่าเป็นคนโง่ผู้ที่ค้านเลยก็แสดงว่าเป็นคนโง่อะ พ่อไม่เหมือนหมูได้ประการทั้งปวงนะคำแก้วอะ นั่นปริศนาธรรมที่หลวงตามหาบัวเขียนไว้ในชีวประวัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทำให้คน ทะเลาะเบาะแวงกันบางทีคนกำลังจะฉลาดกลายเป็นคนโง่ บางทีเป็นคนโง่อยู่แล้วโง่ขึ้นไปโง่ยิ่งยิ่งไป ผู้ที่จะฉลาดดักแหลม นำ นิมิตตัวนี้มาตีเผ พอมีบ้างไหม พอเรานึกถึงตอนของเราตอนนั้นเราก็ไม่ทราบพ่อก็ไม่ทราบในสมัยที่พ่ออ่านพ่อก็ไม่ทราบแต่ไม่ได้เชื่อเลยมันก็ไม่ได้ค้านนี่ลูกกัน ในสมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ยเราจะลองปฏิบัติดู แม้นปฏิบัติลงใจแล้วเห็นรู้เห็นอ่ะ ร่างทะลุดินทะลุฟ้าแล้วรู้เห็นจึงมีความเชื่อลงใจแล้วเข้าบรรพชาแต่ก็ยังมีข้อกังขา เนี่ย แต่ก็มีข้อกังขาตัวนี้ยังตีไม่แตกจนถึงเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าพ่อจึงตีธรรมะตัวนี้แตกคำแก้ว ไม่งั้นพ่อจะไม่สามารถตีธรรมะของหลวงตาบัวที่เขียนถึง พระพุทธเจ้าหลายพระองค์มาแซ่ซองสาธุการกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พ่อเพิ่งทราบเพิ่งแจ้งเมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบนี่พูดให้ลูกให้หลานฟังต้องมีปัญญานะลูกนะ พูดถึงเรื่องหมอ มันก็เลยไปกันใหญ่พูดถึงพูดถึงการเชื่อหมอ อย่าเชื่อโดยอ้างตำรา หมอก็มีตำรามา พ่อจึงเอาตัวนี้เป็นตัววัดหมอเรียนมาตามตำรานี่ขอให้ลูกเข้าใจนะไม่ใช่ว่าพ่อนี่ประมาทหมอนะคำแก้วฟังหูไว้หูแล้วก็ลองดูลูกถ้ามันไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองนั่นน่ะหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เชื่อถ้ามันหายด้วยแบบนี้เราก็เชื่อแบบนี้ใช่ เรียนนั่นคือของหยาบไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เหลือ